สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ หาดนราทัศน์นะครับแต่เรามาตกฝั่งอ่าวมะนาวนะครับอ่าวมะนาววันนี้เรามาตกปลากันเล่นๆนะครับ โดยใช้คันสปิวนะครับ โดยวันนี้เราว่างจาก กินเหนียวเรามากินเหนียวที่ตันยงมัดเสร็จแล้วเราก็มา นี่ครับ เรามา เล่นๆกันครับตกสปิวหน้าดินกันครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่าเราจะมีผลงานให้เพื่อนๆได้ดูหรือเปล่า โอเคครับ
Asari Fishing Life.
อ่าวมะนาว อ่าวมะนาว อ่าวมะนาวนี่ครับผลงาน
อ่าวมะนาวนะครับอ่าวมะ
ปลาแป้นปลาแป้น
มาแล้วนะครับ
นี่ นี่โอ้สวัสดียามเย็นครับวันนี้เรามาตกปลากันที่หาดนราทัศน์นะครับ โอ้ย ปลา นี่ครับดูครับปลาเข้ามาแล้วนะเอาสองมันครับเอาสองมันครับ เก่งครับไปกลามโม <laughs> นี่ มาแล้วครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ลามวเกาะ มาแล้วครับมาแล้วครับ อะไรอ่ะ ว้าวปูครับปู ได้ปูครับได้ปู ได้ปูครับ อือ มาตกปลาได้ปูครับ เฮ้ไม่ธรรมดานะครับดิ ครับปูปู วะ เดี๋ยวให้โปรซีทำครับ นี่ปูครับปู วันนี้เรามาตกกันที่อ่าวมะนาวนะครับฝั่งนู้นก็คือหาดนราทัศน์ฝั่งนี้ก็เป็นอ่าวมะนาว เรามากินเหนียวกันบ้านเพื่อนกันก็แวะมานะครับ ตอนนี้ก็ เย็นอากาศช่วงเย็นครับก็บรรยากาศดีๆครับ วันนี้มานั่งตกเล่นๆครับไม่ได้ว่าคือพากันเบ็ดพันสปิวมากัน <laughs> ตอนนี้กำลังสนุกครับกำลังกำลังสนุกเลย เย็นๆครับ โอ้โหปลาจวดอีกแล้วครับปลาจวดอีกแล้วนี่ครับปลาจวด อ่าปลาจวดขึ้นมาครับช่วงนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาตกนี่ครับเรามาตกปลาจวดกัน เป็นไงบ้างนี่ โอเคนะ เนี่ยสมบัติอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวมารอรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่าพร้อมกับดูเย็นนี้ว่า ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะอยู่จนถึงค่ำนะครับแต่ถ้าฝนตกก็จะกลับกันก่อน วันนี้ก็ ลุยกันต่อครับลุยครับลุย มาแล้ว มาแล้วครับปลาจวดครับปลาจวด ปลาจวด เอามะนาว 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 ปลาจวด <laughs> เฮ้ยก็ อืม วันนี้เราซื้อกุ้งมา ห้าสิบบาท จะดูว่าจะจะคุ้มทุนเปล่านะครับ เพราะว่าปลาตัวเล็กมากโอ้ย ก็ไม่ติดครับ ไม่ติดไม่ติด ยังมีอีกหนึ่งก้อน เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับว่าเราจะคุ้มทุนไหม กับกุ้งที่เราซื้อมาห้าสิบบาท วันนี้ใช้เหยื่อกุ้งนะครับใช้เหยื่อกุ้ง หั่นชิ้นเล็กๆ ปลาจวดเราได้ประมาณสี่ตัวห้าตัวแล้วปลาจวด คือเรามาไม่ได้ตั้งใจจะมาตกปลาจวดกันครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเข้าตอนไหนแต่พอมาแล้วมันกินก็แสดงว่ามันมีตัวนะครับมันมีตัว ลุ้นต่อไปครับ แล้วก็ปลาจวดวันนี้กินเบามากครับกินเบามาก คือกินแบบ เหมือนปลาเล็ก มันจะตอดตึ๊บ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  ปกติแล้วที่ว่าตกอยู่ชายฝั่งก็ มันจะกินแบบ แรงๆแต่ตอนนี้มันกินแบบเล็กๆมาก ตึ๊บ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  กินเบา แล้วก็กินระยะ ประมาณยี่สิบเมตร ประมาณนั้นได้ไม่กินไกล ฝั่งด้านนู้นก็เป็น หาดนราทัศน์นะครับ ฝั่งด้านนู้น เอามาแล้วครับกินละกินละ ฝั่งด้านนู้นก็หาดนราทัศน์เรามาอยู่ฝั่งอ่าวมะนาว ปกติปลาจวดเราจะตกกันที่ชายฝั่ง แต่วันนี้เรามาตกในคลองนะครับปากอ่าวอยู่ก็ฝั่งด้านนู้นนะครับปากอ่าว ฝั่งนู้นนะครับ แต่เรามาตกอยู่ปากคลองแถวปากคลอง ปลากินเบาจริงๆครับ แต่ปลาจวดก็ไซส์กำลังสวยเลย เนี่ยต่อตึ๊ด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  ต่อต่อ ต่อต่อต่อแล้วต่อต่อแล้วต่อแล้ว กินเบา อุ้ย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  กินเบามาก นึกว่าเป็นปลาพวกปลาตัวเล็กๆที่ไหนได้ เป็นปลาจวด เอาตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวตัวใหญ่ ไม่ไม่ทันไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะคุ้มทุนหรือเปล่ากับเหยื่อห้าสิบบาท เหยื่อขีดละสิบสี่บาทซื้อมาห้าสิบบาทเพราะว่าเรามาตกประมาณ กะว่าค่ำๆหน่อยๆก็จะกลับ แต่ถ้าปลากินดีก็ อาจจะอยู่จนหมดเหยื่อนะครับวันนี้สปีดโบ๊ทมาแล้วครับเห็นเปล่าครับนู่นสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ท ฝั่งด้านนู้นก็เป็น ตัวเมืองนราธิวาสนะครับ เห็นมีบ้านเรือนแถวนู้นนะครับก็เป็น จะเป็นคลองอ่าคลองนี้จะต่อยาวจนถึงข้างบนนู้นเลยครับก็เป็นคลองบางนารา ส่วนด้านนี้ส่วนด้านนี้ก็เป็นปากคลอง ก็จะติดกับ ทะเลอ่าวไทย ใส่เหยื่อหมดนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้นี่ใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้ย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  ปลาใหญ่ปลาแป้นครับ นี่ เฮ้ยปลาแป้นปลาแป้น แกงส้มอร่อยนะครับนี่ ปลาแป้น โอ้ย มาอีกหนึ่งแต้มครับ
Yang besar.
อ๋อนี่ฮัลโหลกี้นี่
Eh. Mulut ya tu.
อ๋อ
Pala dia ke apa? Ni ya.
เด้
Oh, mulut ya.
นี่ปลาแป้นครับ เป็นปลา ตัวเมือกเมือกเลยครับนี่ มาอีกแต้มครับ มาอีกแล้วครับ อืมมาอีกแต้ม มาอีกแต้มครับ ฮะ อู้มาแล้ว ฮ่าฮ่า วันนี้เรามีปลานานาชนิดนะครับได้มา ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วครับ เราก็ยังตกกันอยู่ ตอนนี้ปลาจวดไม่เข้ามาเลยนะครับ มีแต่ปลาประเภทอื่น ลูกปลาตอดอยู่ ตอนนี้ก็ยังมี เรือขุดทรายนะครับจอดอยู่
Galuh duduk duduk duduk.
น่าจะเป็นการขุด ร่องน้ำนะครับ
Mau duduk kau ni malam-malam ni. Ambil kata relax duduk ni. Leh. Ambil kata relax duduk ni.
นู่นครับฝั่งนู้นครับ รถลายังเยอะแยะเลยครับ เป็น วัยรุ่น มาเที่ยวทะเลกัน โอ้ยแกนะบ่
Ya apa?
อ่า ไม่ติดครับไม่ติดครับ
Hmm,
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโฟซีโดนแล้วครับ โฟซีวันนี้ไม่ใช่ว่าธรรมดาครับเอาคันใหญ่มาเลยนะครับ <laughs> พอแกนึกว่าจะมาตกปลาใหญ่ที่ไหนได้เรามาตกปลาเล็กกันครับ <laughs> นี่ครับดูว่าได้ปลาอะไร โอ้ ปลาแป้นครับอีกตัวครับเมื่อกี้ก็ได้เลือดครับเมื่อกี้ นี่ผมได้เลือดแล้วเมื่อกี้ นี่ปลาแป้น แกงส้มอร่อยนะครับต้มขาก็อร่อย เดี๋ยวรุ่นต่อไป